สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม notynote คนเดิมนะฮะเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกทีหลังนะครับผมวันนี้นะฮะก็ มาเล่นกิจกรรมนะครับอีกอันหนึ่งที่ผมยังไม่น่าจะเคยถ่ายนะ staff น่าจะเคยถ่ายแล้วแต่ผมไม่เคยถ่ายลงนะครับมาให้เพื่อนๆดูกันนะในเซิร์ฟนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นเวลาที่เปล่าเปลี่ยวหัวใจเหลือเกินนะฮะนี่ที่เห็นข้างหลังผมนะครับจะเป็นจรวดนะครับหรือเครื่องบินอะไรก็ตามแต่ว่าจะเรียกอะไรก็ตามนะฮะช่วงนี้นะฮะโอเคซิตี้เขามีกิจกรรมนะครับสร้างเครื่องบินหรือจรวดนะครับ โดยใช้เวลา 7 วันนั่นเองนะครับผมนี่ก็กำลังสร้างกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราคงได้ดูกันนะโอเคซิตี้น่าจะถ่ายให้ดูแหละว่า ใครสร้างเป็นยังไงบ้างนะฮะตอนจบแล้วนะครับน่าจะสร้างมาได้2 วันแล้วมั้งนะครับเอาละวันนี้นะครับผมมีเรื่องจะประกาศเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปกิจกรรมกันนะครับเนื่องจากวันนี้ผมอัดวันที่ 11 ใช่ไหมพรุ่งนี้ผมจะปล่อยคลิปวันที่ 12 ตอน 6 โมงเย็นนั่นแปลว่าผมไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วนะครับพรุ่งนี้ผมเดินทาง ไปประเทศอินโดนีเซียนะครับผมตั้งแต่เช้าเลยนะฮะตั้งแต่บ่ายๆ เครื่องขึ้นบ่าย 2นะครับผม ซึ่ง ก็จะไม่ได้ทำหลายๆอย่างครับ 1 EMPshop นะครับเกี่ยวกับ EMPshop นี่น่าจะไม่ได้ส่งของไม่ได้ส่ง ID แท้แน่นอนนะฮะต้องขออภัยล่วงหน้าแต่เดี๋ยวจะเขียนเตือนไว้หน้าเว็บนะว่าจะเพิ่งเติมมาดูเดี๋ยวไม่เดี๋ยวได้ช้านะฮะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับผมต่อมาครับ ส่วน whitelist อะไรพวกนี้นะครับก็ยังทำงานเป็นระบบอัตโนมัติเหมือนเดิมนะฮะสามารถเข้าไปคุยกับ staff Talk ได้เหมือนเดิมนะฮะใน Garena Talk นะครับผมแต่ หลายๆอย่างที่ต้องรอผมเช็คนะครับก็จะไม่ได้นะครับเพราะว่าครั้งนี้นี่ไปดำน้ำนะครับกลับมาวันที่ 20 นะครับผมกลับมาวันที่ 20 นะครับซึ่งเดี๋ยวปลายปีนี้เราน่าจะมีกิจกรรมmcsg League กันนะครับผมนะซึ่ง รอบนี้เนี่ยไป 7 วันกับ 20 ใช่ อยากจะมีเน็ตเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้ไปดำน้ำอยู่กลางทะเลนะครับทำให้ไม่สามารถจะหาอินเทอร์เน็ตได้ตลอดเวลานะครับก็อาจจะทำให้ ไม่มีเน็ตในบางครั้งนั่นเองนะครับผมนะ ตามนั้นนะฮะ ชึบไปเรามาเล่นกิจกรรมของเราดีกว่านะฮะก็ไม่ต้องตกใจนะถ้าทักเฟซไม่ตอบหรืออะไรเงี้ยตอบไม่ได้ก็นั่นแหละครับไม่อยู่นะฮะ จนถึงวันที่ 20 นู่นเลยนะครับ สำหรับคนที่ถามในทอล์กเมื่อกี้นะว่าทำไมถึงเข้าเซิร์ฟไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่ได้เติม whitelist มานั่นเองนะครับมีแต่ point ใน Staygrean Shop แต่ไม่ยอมเอา point ไปเติม whitelist นะแย่มากนะฮะเอาล่ะวันนี้ครับกิจกรรม อะไรวะห้องมรณะนะฮะผมมีเป็น staff หัวแดงมาช่วยผมนะวันนี้มีวราวุธกับบีอลิแบนนะครับผมของผมนั่นเองนะวันนี้
สวัสดีครับ
สตาฟของผมทั้งคู่สองคน
สวัสดีค่ะพี่โน้ตคะตายดึงหน่อย
ครับ เดินเองครับ เรื่องของมึงครับ ไม่เกี่ยวกับผมครับผมอ่ะวันนี้นะฮะตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็จะเห็นพวก เด็กไม่อนามัยนะฮะไม่ยอมนอนเร็วนะฮะพวกนี้น่าจะแก่นะครับ และหนังเหี่ยวนะครับ มีขอบตาที่ค้ำนะฮะนะเราสังเกตพวกเขาได้นะครับ <laughs> ใสๆด้วยนะ ใสๆด้วยนะ พวกนี้นี่วันๆนี่นั่งเล่นแต่หน้าคอมนะครับ แย่มากนะฮะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นก่อนอื่นผมต้องบอกด้วยนะ กิจกรรมบางอย่างในเซิร์ฟผมอาจจะดูไม่แฟร์ไม่อะไรเท่าไหร่ อย่าไปคิดมากนะครับ เพราะว่าพวกเราเล่นกันเพื่อแบบมาอยู่ด้วยกันเฉยๆนะขำๆนะแนวพี่น้องกันนะครับเซิร์ฟนี้นะฮะฉะนั้นคนเล่นเขาไม่ได้ซีเรียสนะฮะฉะนั้นคนดูก็ไม่ต้องไปซีเรียสแทนเขานะครับ ไม่ดีนะฮะ <laughs> เอาละ มาวันนี้กิจกรรมห้องมรณะนะครับผมก็จะมีห้องสีสีนะครับ สีแดง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีน้ำตาลนะครับผม ซึ่ง ห้องสีสีเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ กำหลุดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ หลุดนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรกลับมาแล้วนะฮะผมลืมไปว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมมันตัดตอน 4 ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วนี่ก็ 4 ทุ่มครึ่งกว่าๆเน็ตมันก็ตัดทุกวันนั่นแหละชัดเจนนะฮะแจ่มแจ้งเลยกู <laughs> งงเลยทำไม
พี่โน้ตบิน
ถึงหลุดเนี่ยก็งงเอ๊ะเน็ตหลุดได้ไงวะนะครับเอาละกลับมาแล้วนะฮะก็มีสีสีนะครับสีแดงเขียวเหลืองน้ำตาลนะครับเดี๋ยวก็จะให้คนเลือกห้องเข้าไปอยู่นะฮะแล้วแต่ละห้องนะก็จะมีนักฆ่าไม่ใช่แต่ละห้องดิจะมีนักฆ่าคนหนึ่งนะครับยืนอยู่ตรงกลางคนหรือสองคนนี่แหละนะครับแล้วคราวนี้นักฆ่าฮะ ก็จะ ไม่รู้นะนี่กติกาผมนะคนอื่นเล่นยังไงไม่รู้นะฮะก็จะวิ่งเข้าไปครับแล้วไล่ฆ่า ทุกคนนะครับคุณต้องหนีออกจากห้องนั้นให้เร็วที่สุดนะครับผมเมื่อผมบอกว่าห้องไหนคือห้องมรณะนะครับผม ใช่ป่ะ นั่นแหละประมาณนี้แหละนะ ถ้าใครงงก็งงนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากถ้าใครงงก็งงฮะ อย่าไปคิดมากนะครับ คนตีต้องอยู่ในป้อมไม่กติกาของผมเนี่ยของผมคือพอถึงเวลาเนี่ย ให้เข้าไปใช่ไหมเข้าไปยืนในที่เนี่ยนะบางรอบก็ยืนในป้อมบางรอบก็ยืนในห้องนะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ว่าผมจะบอกว่ายังไงนะแต่ผมจะบอกก่อนสุ่มนะว่ารอบนี้ยืนในห้องหรือรอบนี้ยืนในป้อมนะครับแล้วก็ ต้องวิ่งออกมานั่นเองนะเดี๋ยวก่อนผมทำที่สุ่มก่อน เอาโปรแกรม
มีที่สุ่มแล้วครับ
มีที่สุ่มอยู่ตรงนี้ค่ะพี่โน้ต
เอาล้อมีที่สุ่มแล้วเหรอไม่ต้องใช้ third party ใช่ไหมไม่ต้องใช้โปรแกรมนอก
มีสุ่มแบบหมูในห้องกับมีสุ่มแบบขนแกะค่ะ
คือยังไงวะ
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับพี่โน้ตครับมองมาข้างบนครับ
มึงมีหมูมีขนแกะมึง advance จังเลยวะฮะ ก็อ๋อ แล้วหมูอะหมูอยู่ไหนอะ
หมูจริงๆมันต้องมีหมูตรงใต้ล่างครับพี่แต่หมูมันหายไปไหนไม่รู้โอเคซิตี้ก็หายไปเลย
โอเคซิตี้ช่วงนี้เขาอยู่ใน วัยว้าวุ่นนะฮะ <laughs> พูดเล่น นะประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เปิดให้เข้าห้องเลยแล้วกันวันนี้เล่นรอบเดียวนะครับของรางวัลของเรานะครับก็คือกล่อง starter set นะครับผมจาก Staygrean's Shop นะครับมูลค่า800 True นะครับผมอ่ะเปิดเลยนะครับ เปิดดิ
มันต้องเปิดแบบมืออะพี่
พวกนี้แม่งไม่รู้หน้าที่เลยนะแย่มาก
อ่ะเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ทุกคนเข้ามานะครับวันนี้เราเล่นรอบเดียวนะครับมาแบบรวดเร็วนะฮะ ปีดีรวดเร็วกันมากเลยนะครับ สี่ทุ่มครึ่งพวกมึงไม่หลับไม่นอนกันเหรอมาออนอะไรกันเยอะแยะนะ ครับกดครับปิดครับปิดเลยครับ อย่าเพิ่งตีกันเองนะอย่าตีกันเองนะ ใครตีกันเองใครฆ่าอีกคนนึงนะครับ ขอให้หด5 เซนนะครับ เข้าใจไหมไอ้วัว ฮะ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้ทุกคนเข้าห้องแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ รอบนี้ครับเอาซอฟๆนะฮะเฮ้ยห้องเหลืองไม่มีคนเลยเหรอ รอบนี้เอาซอฟๆนะครับผม ยืนในป้อมนะครับยืนในป้อมนะครับ รอบนี้เอาซอฟๆอยู่ในป้อมนะพอโดนห้องไหนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งหนีนะคือต้องรอผมบอกว่าวิ่งได้ก่อนนะถึงจะไอ้นี่ มันจะ drop มาตรงไหนอ่ะ โอเค
อ่ะเข้า
เข้า
ตัว
ทุกคนชิดกำแพงไว้นะครับ บีมช่วยผมดูนะให้ใครเป็นคนฆ่า แทนเป็นคนฆ่าแล้วกัน
เดี๋ยวผมไปช่วยฆ่าก็ได้ครับ
โอเค ไม่เอาคนเดียวเอาคนเดียวพอเดี๋ยวมันจะโหดร้ายไปไม่เดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกว่ามีคนอู้ให้กูจัดคนเดียวเนี่ย
เออ
ฮะ ฮะ แย่มากนะครับโอเค มาไม่เป็นไรให้เขาเล่นให้เขาเล่นไป โอเคครับสุ่มห้องแรกครับ ชึบ รอบนี้ยืนไหนนะยืนในป้อมหรือยืนในห้องนะ
อยู่ในป้อม
ใน
ในป้อม
ค่ะ
โอเคครับ ยินดีด้วยครับก๊อตโปกีครับห้องเหลืองครับ
มันเป็นการเรียนรู้จากกิจกรรมเมื่อเช้า
เดี๋ยวตัวนะ 3 2วราวุธออกมาให้สิทธิกรคนเดียวผมบอกแล้วว่าคนเดียวรอบนี้3 2 1วิ่งครับ เอาเว้ยเอาเว้ยเว้ย รอดไหมรอดรอดรอดโอ้โหสบายไปฮะเราไม่มีการฮิวให้กันใช่ปะไม่ไข่ลั่น
ไม่มีค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ไอไมโลลั่นอีกแย่มากเลยนะครับ
ไม่สิทธิกรค่ะ
ไม่แทนครับไม่ใช่ไม้ผม
เอามันขึ้นวราวุธอะฝั่งผมอะ
ก
ของแทนครับ
แย่มากนะครับโอเคครับอ่ะเปลี่ยนห้องครับ แต่ดูวุ่นวาย เฮ้ยเมื่อวานผมไปเล่นเคาน์เตอร์ผมใช้รีโวโวเว้ยโอ้โหผมจะบอกเลยนะ ยิงไม่โดนสักนัด <laughs> เมื่อวานกูยนรถครับหมอย AK ผมหายไปอันนึงแล้วเสียใจมากรอบแรกแพ้หมอยหายผมโกนหมอยไปเรียบร้อยแล้วครับ AK ผม รอบสองชนะไปแล้ว โอเค เตรียมตัวนะครับ ห้องต่อมาครับ รอบนี้ในป้อมเหมือนเดิมแล้วกันผมลืมบอกในป้อมนะครับสิทธิกรเข้าห้องเขียวเลยครับ ห้องเขียวเตรียมตัวนะอย่าพึ่งนะ3 2 1เชิญครับ ห้องเขียวครับ ยืนทำไร
ค้างครับพี่โน้ต
ค้างอ่ะ
อ๋อไม่
เกิดอาการแปลก
ช่วงนี้เซิร์ฟแหลก
แหลกแหลก เชอะเชอะ สิทธิกรทำไมกากจังวะ ฮะ ฆ่าไม่ตายคน
ต้องเปลี่ยนคนตีแล้วครับ
สิทธิกรบอกสิทธิกรอ้วนครับห้องไปนิดนึงเลยตีไม่โดน
แย่มากฮะโอเคครับเลือกห้องใหม่ครับ วันนี้กูจะจบไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวรอบหน้าเอา2ห้องนะเอา2ห้องนะ รอบนี้ยืนในห้องนะครับยืนในห้องนะครับผม2ห้องนะครับผมไม่เลือกห้องใหม่กันเหรอ
เขากดบังคับให้ยืนห้องเดิมมันครับ
ไม่ผมไม่บังคับเลือกได้
<laughs>
ผมไม่บังคับนี่
เอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยใครอยากไปในห้องไหน
ก็บอกว่ากดผม กดผมไม่ใช่กดคนอื่น
เอาแล้ว
พี่ก้อยเปลี่ยนห้องไหมคะพี่ก้อย
<laughs>
ผมนับ ถึง0นะครับใครยืนอยู่นอกห้องคนนั้นตกรอบนะครับ1 <laughs> เร็วไปเหรอเร็วไป <laughs> 3 2 1 0ไอ้ก้อยตกรอบ มึงอยู่นอกห้องเห็น
อะไรอ่ะ
กูเห็นน่ะ
กำลังวิ่งมา
ก็ ไม่ได้ก็กูนับ0แล้วอ่ะ ออกมาเลยออกมาทำงานเลย เอาครับ2รอบแล้วฮะ2ห้องนะครับ รอบนี้ในห้องนะ โอเคครับ2ห้องที่โชคดีนะครับอยู่หน้าห้องเลยนะครับวราวุธนะครับไปห้องน้ำตาลครับ สิทธิกรไปห้องเขียวครับ ครับเรามาดูกันนะฮะวิ่งเข้าไปไล่ฆ่าได้เลยนะ โควต้าคือต้องตายอย่างน้อยห้องละคนนะครับถ้าไม่ตายสตาฟโดนหักเงินเดือน
อ่ะ
เอาละครับ
แทนฆ่าได้
3 2 1วิ่งครับ เอาครับฆ่าครับฆ่าตายไปแล้วครับ1ครับ นี่ครับไลโน่ตายแล้วครับที่เหลือรอดหมดครับ
เวลาวุ้นฆ่าไม่ได้สักคนเลย
วราวุธฆ่าไลโน่ได้ไงแฟนไอ้กัสอ่ะเมื่อ
ฆ่าได้พี่
อ๋อ
วานเซิร์ฟเรามันดับ
เขาชื่อลินโนะไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ชื่ออะไรไลโน่อะเนี่ยชื่อแรด เท่
เขาชื่อลินโนะพี่
ดีนะพี่โน้ตไม่อ่านไลโน
พูดเล่นพูดผิดโทษก่อนพูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่พูดผิดตั้งใจพูดแต่พูดเล่น นะครับ อ่ะ โอเคครับ เปลี่ยนห้องครับ เมื่อคืนเว้ยเมื่อคืนตอนเซิร์ฟมันมีปัญหาใช่ไหมแล้วผมก็เปิดเซิร์ฟเว้ยแล้วพี่แกก็เข้ามาคนเดียวเว้ยแล้วพี่แกก็บ่นว่า เนี่ย คนน้อยอยู่2คนเหงา นะผมก็เลยถามว่า คิดถึงกัดเหรอแล้วเขาก็อายไม่กล้าพูดเงียบไปเลยเว้ย คิดดูดิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็แค่เอามาเล่าให้ฟังนะครับเตรียมตัวนะครับ3ไม่ได้3 2 1ดีกว่าเปลี่ยนห้องเรียบร้อยแล้วนะโอเคครับ มาวันนี้กูอยู่เป็นชั่วโมงแน่เลยกว่าจะตายทีละคนรอบที่2ห้องนะครับในป้อมนะครับเอาในห้องดีกว่าจะได้มีคนตายนะครับ ในห้องดีกว่านะครับ ห้องสีเหลืองกับห้องสีเขียวครับวราวุธไปเหลืองสิริกรไปเขียวครับ มึงบินไปบินมาทำเซิร์ฟ lag นี่มึงแย่มากเลยนะ แย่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 เตรียมตัวนะครับ3 2 1เชิญครับตายหาแล้วล่ะวัว เอ้าวราวุธฆ่าไม่ได้คน ทำไมกากเนี่ย นะวราวุธ คนอื่นเขามือเปล่าวราวุธแม่งใส่ดาบ เพชร นะครับ ฆ่าไม่ได้แย่มากครับ โอเคครับ ต่อมานะครับ อ่ะเปลี่ยนห้องครับผม เปลี่ยนห้องครับ ชึบชึบ เอาเลยครับเปลี่ยนห้องเลยนะครับ เอาฮะ เตรียมตัวนะ5 4 3 2 1โอเคหยุดเปลี่ยนห้องแล้วนะครับ เอาละมา กดก่อน ชึบ ชึบโอเคครับเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะครับ2ห้องเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้ยืนในป้อมนะครับผมวราวุธไปห้องเขียวครับ สิทธิกรไปห้องเหลืองครับ ทำไมมันออกเหมือนเดิมเลยวะ เอาเว้ยหิวเหรอมึงตายแน่กูบอกว่ายืนในป้อมว่าลาวุธมึง2 ทีนะ มึงเมาอะไรเนี่ย แย่มาก ตัวนะครับ3 2 1วิ่งครับ นะครับวิ่งฮะ วิ่งครับยังไงครับตายหาไปหนึ่งครับ ยังไงครับก๊อตโปกิตายครับสิทธิกรเอาได้ปะอัพ เออแน่ไม่รอด วัวครับ เป็นวัวเป็นควายต้องอดทนครับเป็นวัวเป็นควายต้องอดทน ออกมาครับวัวครับ
ชีวิต slow life อีกแล้ว
เป็นวัวเป็นควายต้องอดทนนี่อดทนได้แล้วครับโอเคฮะโอเคครับเข้าห้องครับ
รู้ว่า
รอบนี้ในป้อมนะครับรอบนี้ในป้อมนะครับ รอบนี้ในป้อมนะครับเตรียมตัวนะครับ
พี่โน้ตคะห้องแดงเขา AFK กันหรือเปล่าคะ
ไม่รู้ รอบนี้ครับเอาแบบชิวๆแล้วกันเอา4ห้องครับผม <laughs> รอบนี้เอา4ห้อง <laughs> ไอ้บีมไปห้องแดงวราวุธไปห้องเขียวสิทธิกรไปห้องเหลืองก้อยไปห้องน้ำอ๋อไม่ต้องก้อยดีกว่า ผมดีกว่า ผมเอาดาบของผมเองมาด้วย นะครับ สวัสดีไอ้กัส <laughs> มึงโดนแน่นอน3 2 1เชิญครับ ไอ้หมอยเหลือไอ้กัสดีไอ้หมอยเหลือไอ้กัสดีอ่ะไปเลยลิทูเรียลไปเลยปล่อยมา ไปเลยเอาหมอ เอากัดแหละ <laughs> หมอจ๋า หมอเดี๋ยวก่อนจะเพิ่งเดินหมอ บอกว่าให้หยุดแม่งไม่หยุดเนี่ยกะจะไม่ตีแล้วนะ แย่มาก
ทำไมหนูรู้สึกคุ้นเคยกับชื่อดาบนี้จังเลยคะพี่โน้ต
<laughs> ดาบชื่อเทอะ นะฮะ อุตส่าห์จะถามหมอว่าหมอมียอไหมถ้ามีจะได้ไม่ตีหมอแม่งไม่หยุดตอบเลย เสียใจมากเลย นะฮะ เอาละครับอ้าวเข้าห้องครับ เมื่อกี้ใครตายต้องเหลือกี่คนบ้างเนี่ย โอ้เอาเว้ย มาเข้าห้อง เต็มตัวนะรอบนี้เอา2ห้องพอนะครับ เต็มตัวนะฮะ รอบนี้ในห้องนะครับไม่ใช่ในป้อมนะครับ สิทธิกรนะครับ ไปห้องสีน้ำตาลครับ วราวุธไปห้องสีเหลืองครับ กูว่าต้องมีคนตาย เหลือห้องละคนนี่ถ้าไม่ตายมึงกากมากเลยนะสองคนเนี่ย เดี๋ยวตัวนะฮะ 3 2 1วิ่งครับ พอนเดอร์ลิงพอนเดอร์ลิงครับพอนเดอร์ลิงตายหาไปแล้วเรียบร้อยครับผมแหมเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูนะฮะ ดูชื่อดาบเขาก่อนนะฮะ เท่มากเฟี้ยวฟ้าวสุดๆนะครับ เอานะครับ เปลี่ยนห้องครับผม มีเหลือกี่คนอ่ะเดี๋ยวก่อนถามก่อน เหลือกี่คน
6 คนครับ
6คนใช่ไหม เอางี้ครับ ห้องไหน ผมให้เวลา5วิ ผมให้เวลา5วิ ห้องไหนมีมากกว่า1คนตาย เชิญครับ5 4 3 2 1 0ครับ ห้องเขียว มีคนเดียวเหรอ ใช่เหรอ
มีสองคนครับมีเกมโอเวอร์กับ
ฆ่าเลยครับ ห้องแดงมี2คนเหมือนกันครับไอ้ฟีฟ่ากับเพอร์เฟกลี่ครับตายฮะตายครับเรียบร้อยครับผม เหลือกี่คนครับเหลือ2คนนะครับเอาแล้วครับตอนนี้ฮะมารวมกันห้องเหลืองเลยครับ2คนครับ เดี๋ยวฮิวให้นะครับ แฮ นะ กดฮิวดิ ชึบ
อยู่แล้วครับผม
เอาละครับ2คนนี้นะฮะโอ้ลอสตากับมิสเตอร์สไมตี้นะครับ เพื่อเป็นความ สมานฉันท์นะครับผมจะให้ stick คนละอันนะครับ แฮ แล้วก็ไปยืนคนละมุมเลยครับ ยืนคนละมุมเลยนะครับ ใครตายก่อนคนนั้นแพ้ครับ เตรียมตัวนะฮะ จริงๆอยากจะเอาใครตายก่อนคนนั้นชนะดีปะวะ <laughs> มันน่าจะลั่นหน้าดู เอาแพ้แหละดีนะ <laughs> อยากจะรู้ว่าจะทำยังไง เตรียมตัวนะครับ 3 2 1เชิญครับ นี่ไงนี่ใครตายก่อนแพ้ใครตายก่อนแพ้ตายก่อนแพ้ตายก่อนแพ้ติดมุมละติดมุมละเข้าไปไฟแล้วครับตอนนี้โอ้โหอยากได้เธอเหลือเกินไม่ไหวแล้ว ชิดมุมไว้เอ้าไปซัดเขาแล้วติดมุมแล้วทำไมตายก่อนวะ แย่มากครับยินดีด้วยกับลอสตาร์นะครับผมที่จะได้รับของรางวัลจาก Staygrean Shop ไปนะเดี๋ยวชื่อจะขึ้นนะครับว่าได้ซื้อของใน Staygrean Shop มาแล้วนะฮะอีเทพมากเลยนะครับ ลอสตาร์นะพิมพ์นี้นะครับโอเควันนี้เราก็เล่นกิจกรรมแบบเลื้อนๆขำๆของเราไปนะอย่าคิดมากนะ ส่งท้ายก่อนที่ผมจะไปอู้ต่างประเทศนะครับแล้วก็ เจอกันใหม่นะครับ วันที่ 20 21 เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆใน YouTube นะครับ แล้วก็น้องๆในเซิร์ฟเวอร์ทุกคนนะครับ แล้ววันนี้นะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย บาย